สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง คุณนายหน้าเลือดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณนายสี แกเป็นเจ้าของตลาดสด ทุกๆสิ้นเดือนแกต้องไปเก็บค่าตลาดเองทุกครั้ง จนวันหนึ่งลูกน้องต่างทนไม่ไหวกับความหน้าเลือดของคุณนาย จึงพากันวางแผนปล้นคุณนายหน้าเลือดกัน วันนี้ไปเก็บค่าแผงที่ตลาดสด ป่านนี้จะเตรียมรถรอหรือยังเนี่ย ฮ่ายเฮ้ยทัศน์ วันนี้เราพายายคุณนายหน้าเลือดไปเก็บค่าแผงที่ตลาดเสร็จแล้ว แล้วเราพาแกไปปล้นเถอะวะ อยากให้เงินเดือนเราน้อยดีนัก เออจริงด้วย เงินเดือนแค่สองพันจะไปพอใช้อะไรวะ จัดการปล้นแม่งเลย นี่พวกแกซุบซิบอะไรกันฮะ ไปเปิดรถให้ฉันเร็วๆ ครับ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 คุณนาย เฮ้ยคุณนายหน้าเลือดมาแล้ว เฮ้ย จะเอาเงินไหนไปจ่ายค่าแผงคุณนายล่ะเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีลูกค้าเข้าเลย ใช่ใช่ ฉันก็ไม่มีลูกค้าเข้าเหมือนกัน ใช่ใช่เฮ้ย เงินก็ยิ่งไม่มีอยู่ ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้า อ้าวทุกคน สิ้นเดือนแล้ว ฉันมาเก็บค่าแผง จ่ายมาซะ ทุกคนทุกคน อ้าว สิ้นเดือนแล้วจ่ายค่าแผงจ้า นี่ นี่ไอ้ทอง แกค้าง ฉันมาสองเดือนแล้วนะ แกต้องจ่าย เออ คุณนายครับ ช่วงนี้ตลาดเราเงียบมากๆครับ เพราะโควิดรอบนี้ทำให้ขายของไม่ได้เลยครับ ขอผัดไปก่อนได้ไหมครับ คุณนาย โควงโควิดอะไรกัน ฉันไม่สน พวกแกทุกคนต้องจ่ายค่าแผงให้ฉัน ขายไม่ได้ ขายได้ไม่ได้ มันก็เรื่องของพวกแก รีบๆจ่ายมาซะ ไม่งั้น พวกแกจะเจ็บตัวแน่ ครับครับครับคุณนาย นี่ครับคุณนายเงิน ฮะ อะไร ให้แค่นี้เองเหรอ มันไม่คุ้มกับที่ฉันมานะ ทัดทิว จัดการมัน โอ๊ยโอ๊ยคุณนายครับ พวกเราขายของไม่ได้จริงๆนะครับ ขอผัดไปก่อนนะครับ คุณนาย จำไว้นะ นี่แค่สั่งสอน รอบหลังพวกแกไม่มีจ่ายนะ พวกแกจะเจ็บตัวเยอะกว่านี้อีก จำไว้นะพวกแก อีกสามวันฉันจะมาใหม่ ไปทิวทัศน์กลับเว้ย นี่มันไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่ ใช่แล้วครับคุณนาย แล้วพวกแกพาฉันมาที่นี่ทำไมฮะ ก็พาคุณนายมาปล้นยังไงล่ะครับ ส่งเงินมานะถ้าไม่อยากตาย นี่พวกแกทำแบบนี้ทำไม แกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันเป็นเจ้านายแกนะ หุบปากไปซะ ยายคุณนายหน้าเลือด แกให้เงินเดือนพวกฉันแค่เดือนละสองสามพันจะไปพอใช้อะไร ส่งเงินมาซะ ถ้ายังไม่อยากตาย เอานี่เงิน เอาไป แต่พวกแกอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว กลับบ้านไปนอนดีกว่าเว้ย ตอนนี้ตลาดเงียบมากแล้วเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันรถเยคุณนายหน้าเลือดนี่ จอดทำอะไรกันวะ ต้องเดินไปดูซะหน่อย ไปนาย อ้าวคุณนาย รถเป็นอะไรเหรอครับ นายนายช่วยฉันด้วย ลูกน้องฉันมันพากันรวมหัวปล้นฉัน ช่วยฉันด้วย หุบปากซะ ยายคุณนาย แกรีบถอยไปซะถ้าไม่อยากตาย อย่าทำอะไรคุณนายเลย พวกแกได้เงินแล้วก็ปล่อยแกไปเถอะวะ แล้วแกมาเสือกทำไมวะ จ้าอ่อยอ่อยเฮ้ย เราสู้มันไม่ไหวเหรอเพื่อน ถอยดีกว่าว่ะ เฮ้ย สู้มันไม่ไหวเหรอเพื่อนหนีกันเถอะ เป็นอะไรมากไหมครับคุณนาย ฉันไม่ ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอก ว่าแต่ทำไมนายถึงช่วยฉัน ทั้งๆที่ฉันสั่งพวกมันรุมทำร้ายนาย อ๋อ คนเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน เห็นคนอื่นเดือดร้อน เราต้องยื่นมือเข้ามาช่วยครับ ฉันขอบใจนายมากนะ ว่าแต่นายชื่ออะไรล่ะ ทองครับ ผมชื่อทอง นี่คือสินน้ำใจที่นายช่วยฉันไว้ ไม่เป็นอะไรครับคุณนาย นายรับไว้เถอะ ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ ผมช่วยด้วยความเต็มใจครับ ผมขอบคุณคุณนายมากๆครับ นี่เจ้าเหมียว แกรู้ไหมว่าฉันจะมีข่าวดีจะไปแจ้งกับคนที่ตลาดน่ะ จริงเหรอ ข่าวดีอะไรเหรอจ๊ะ เออ ฉันไม่บอกแกหรอกนะ ฮ่าฮ่ารีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะสายเอาเนี่ย เดี๋ยวค่ำก่อน อืมฮึบ ทุก เฮ้ย คุณนายมาเก็บค่าแผงอีกแล้วว่ะ วันนี้ฉันยังหาตังค์ไม่ได้เลย ทำไงดีวะ นี่ทุกคน วันนี้ฉันมีข่าวดีจะมาบอก มาทางนี้หน่อย ข่าวดีอะไรเหรอคะคุณนาย ตั้งแต่นี้ต่อไป ฉันจะให้พวกเธอขายของฟรี ฉันจะไม่เก็บค่าเช่าแผงจนกว่าโควิดจะหาย เพราะฉันจะได้ตอบแทนบุญคุณที่นายทอเคยช่วยฉันไว้ ขอบคุณค่ะคุณนาย คุณนายใจดีจังเลย ขอบคุณครับคุณนาย ขอบคุณค่ะคุณนาย เป็นไงคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ